ผลการดำเนินงานของคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีเมืองยุทธหัตถี วรรณคดีขึ้นชื่อ เลื่องลือพระเครื่อง รุ่งเรืองเกษตรกรรม สูงล้ำประวัติศาสตร์ แหล่งปราชญ์ศิลปิน ภาษาถิ่นชวนฟัง สุพรรณบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย อยู่ห่างจากกรุงเทพ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าพันสามร้อยห้าสิบแปด ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด แปดแสนสามหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ คน มี หนึ่งพันเจ็ด หมู่บ้าน หนึ่งร้อยสิบ ตำบล สิบ อำเภอ คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสุพรรณบุรี หรือกพสจ จังหวัดสุพรรณบุรี มีนางสาวจริยา โพธสุทน เป็นประธาน และมีคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดทำงานขับเคลื่อนองค์กรสตรีร่วมกับพัฒนาชุมชน และคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ หรือกพสอ โดยยึดนโยบายให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสตรีให้มีความพร้อมเกี่ยวกับคุณลักษณะส่วนตัว ชีวิตในครอบครัว และการมีส่วนร่วมในสังคม โดยกระตุ้นให้สตรีมีความคิดริเริ่ม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีความกระตือรือร้น มีความเชื่อมั่นในตนเอง สามารถช่วยตนเองและครอบครัวได้ ตลอดจนมีความรู้ในการประกอบอาชีพ มีส่วนร่วมรับผิดชอบในการพัฒนาท้องถิ่น และจัดตั้งพร้อมพัฒนาองค์กรสตรีในแต่ละระดับ เพื่อเป็นแกนนำในการคิดตัดสินใจวางแผนแก้ไขปัญหาและการพัฒนาสตรี สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้มีความเข้มแข็ง และพึ่งพาตนเองได้ มีการดำเนินกิจกรรมที่รับนโยบายมาจากกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย และคณะกรรมการพัฒนาสตรีภาค หรือกพสพ อาทิ ส่งเสริมงานผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ และเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ด้วยการใช้ภูมิปัญญาผ้าไทยตามแนวพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา กิจกรรมปลูกพืชปลูกผักปลูกรักกับพช สร้างความมั่นคงทางอาหาร กิจกรรมช่วยเหลือครัวเรือนที่ยากจน กิจกรรมทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมเนื่องในวันสตรีสากล กิจกรรมส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ สุพรรณบุรีเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรี ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนั้น กพสจ สุพรรณบุรี มีการขับเคลื่อนกิจกรรมที่เป็นรูปธรรมในรูปแบบต่างๆร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ ตำบล หมู่บ้าน อย่างใกล้ชิด มี สิบ อำเภอดังต่อไปนี้ อำเภอที่หนึ่ง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี มีนางอุศนี โคสิสกุล เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี มีกิจกรรมส่งเสริมในด้านอาชีพมากมาย อาทิ สอนทำผลิตภัณฑ์ตะกร้าจักสานด้วยเชือกฟาง ตัดเสื้อผ้าไทยเพื่อจำหน่าย การทำผลิตภัณฑ์จากผักตบชวา การทำริบบิ้นมาลัย การปั้นดอกไม้จากดินญี่ปุ่น สอนทำหมี่กรอบแสนอร่อย การทำขนมไทย สอนทำไม้กวาด และสอนนวดแผนไทยเป็นต้น มีการทำงานลงพื้นที่ติดตามให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจน เป้าหมายตามระบบ ที พี แมป เนื่องจากอำเภอเมืองมีประชากรอาศัยเป็นจำนวนมาก มีการทำบุญเพื่ออุทิศกุศลแด่สตรีผู้วายชน เนื่องในวันสตรีสากลทุกปี ท่านเชื่อหรือไม่ว่างานรวมใจสตรีศรีเมืองสุพรรณมีพี่น้องสตรีเข้าร่วมกิจกรรมมากถึง หนึ่งหมื่นหกพัน คน ใช้โต๊ะจีนมากถึง สองพัน ตัว อำเภอที่สอง อำเภอสองพี่น้อง มีนางสาวอิสรีตันประทุมวงศ์เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรี อำเภอสองพี่น้องมีหลายกิจกรรม อาทิเช่น กิจกรรมทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในวันแม่ งานแห่เทียนพรรษาประจำปี ออกสำรวจผู้ป่วยติดเตียง ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน เพื่อส่งเรื่องไปยังอบต.หนองบ่อ โครงการสตรีสองพี่น้องร่วมใจ ปลูกผักไม้ผล สร้างความมั่นคงทางอาหาร โครงการส่งเสริมอาชีพสตรี ผ้าพิมพ์ลาย สีจากพืช ใบไม้ ดอกไม้ กิ่ง ก้าน งานร้อยรักถักดวงใจ สตรีสีสองพี่น้อง อำเภอที่สาม อำเภอสามชุก มีนางกันหาอ่อนวิมล เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรี ตลาดร้อยปีสามชุก นับเป็นจุดเช็คอิน กินเที่ยวที่หลายคนรู้จัก เป็นแหล่งรวมอาหารและของฝากมากมาย จึงทำให้หลายครอบครัวที่อำเภอสามชุกแห่งนี้ มีอาชีพมีรายได้มั่นคง ทางด้านกพสอสามชุก ก็ยังได้มีกิจกรรมส่งเสริมอีกมากมาย เช่น ปลูกผัก ทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน กิจกรรมเดินแบบ สตรีศรีสุพรรณใส่ผ้าไทยให้สนุก เนื่องในวันสตรีสากล ทำผีเสื้อเทิดพระเกียรติพระพันปีหลวง มอบผ้าห่มถุงยังชีพ แก่ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ ที พี แมป อำเภอที่สี่ อำเภอศรีประจัน มีนางสาวจริยาโพธสุทน เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ สำหรับกิจกรรมของอำเภอศรีประจัน มีดังนี้ กิจกรรมผ้าไทยใส่ให้สนุก กิจกรรมรำเทิดพระเกียรติ พิธีเปิดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์และงานยกทัพ ยี่สิบห้า ธันวาคม โครงการปลูกผักทั้งนี้มีผลผู้คนรักกัน โครงการพัฒนาส่งเสริมอาชีพ ผู้ประกอบการร้านสตรีทฟู้ด กิจกรรมช่วยเหลือครัวเรือนยากจน กิจกรรมแห่เทียนพรรษาประจำปี งานพระปริวาสกรรมพระคณาจารย์ อำเภอที่ห้า อำเภอบางปลาม้า มีนางจรินลักษณ์อายุวัฒน์เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ ซึ่งทำงานร่วมกับประธานสตรีทั้ง สิบสี่ ตำบล มีการลงพื้นที่ทำงาน ผ่านโครงการสตรีบางปลาม้ารวมใจแก้ไขปัญหาความยากจน สงเคราะห์ครัวเรือน สตรีผู้ยากไร้และผู้สูงวัย กิจกรรมรวมพลังสตรีคนดีศรีสุพรรณ เนื่องในวันสตรีไทย โครงการสร้างสัมมาชีพ ขจัดความยากจน ศิลปะงานกระเป๋า งานตะกร้าสาน โครงการปลูกผักทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก โครงการสตรีศรีบางปลาม้ารวมใจ สานสัมพันธ์แบ่งปันรัก เนื่องในวันสตรีสากล ทำบุญตักบาตร งานพระปริวาสกรรม ร่วมกิจกรรมรำเทิดพระเกียรติ พิธีเปิดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์และงานยกทัพ ยี่สิบห้า ธันวาคม จากการทุ่มเททำงานอย่างจริงจัง ทำให้คณะทำงานและประธานสตรีอำเภอบางปลาม้าได้รับรางวัลมากมาย อำเภอที่หก อำเภอหนองหญ้าไซ มีนางสิริทรัพย์วัชราไทย เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ ซึ่งได้รับคัดเลือกเป็นผู้นำสตรีดีเด่นจังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการพัฒนาสังคม สำหรับกิจกรรมเด่นในอำเภอหนองหญ้าไซได้แก่ กิจกรรมรวมพลังสตรี สวมใส่ผ้าไทยใส่ให้สนุก สตรีหนองหญ้าไซแต่งผ้าไทยหิ้วปิ่นโต กิจกรรมส่งเสริมฝึกอาชีพสตรี ผูกผ้าในงานพิธีต่างๆ สตรีแบ่งปันรัก ธนาคารเมล็ดพันธุ์ผัก บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ร่วมกิจกรรมรำเทิดพระเกียรติ เนื่องในงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ อำเภอที่เจ็ด อำเภอด่านช้าง มีนางกิมหลั่นอ่ำทอง เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ ที่อำเภอด่านช้างแห่งนี้มีงานบุญใหญ่ผ่านโครงการ มหกรรมผ้าป่ามหากุศล กองทุนแม่ของแผ่นดิน และกองทุนสวัสดิการสตรีอำเภอด่านช้าง ซึ่งเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา กิจกรรมผ้าไทยใส่ให้สนุก วันวาเลนไทน์ โครงการสตรีแบ่งปันรัก ปลูกพืชผักปลอดภัย งานชุมนุมสตรี ราตรีแห่งความรัก อำเภอด่านช้าง อำเภอที่แปด อำเภอดอนเจดีย์ มีนางสาวจุฑาทิพย์สุขทวี เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ เริ่มต้นด้วยกิจกรรมประดิษฐ์ผีเสื้อ เพื่อนำไปประดับในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา ดำเนินงานโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดอนเจดีย์ ร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอดอนเจดีย์ งานรวมพลังสตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัย ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล วันสตรีสากล ลงพื้นที่มอบข้าวสารอาหารแก่ผู้ยากไร้ งานแห่เทียนพรรษาจังหวัดสุพรรณบุรี โครงการพัฒนาสตรีและส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติ อำเภอที่เก้า อำเภอเดิมบางนางบวช มีนางพินิจธีรพงษ์ไพบูลย์เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ มีกิจกรรมดังนี้ เป็นตัวแทนจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สร้างโอกาสด้านอาชีพ สู่ความเข้มแข็งในชุมชน งานรวมพลังสตรี อำเภอเดิมบางนางบวช เข้าขบวนประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เขาประดู่ หมู่ที่ห้า จัดกิจกรรมวันสตรีสากล แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ว่าการอำเภอเดิมบางนางบวช จัดกิจกรรมงานภูมิปัญญาไทย สไตล์เดิมบาง ณ บึงฉวาก จากการดำเนินงานที่เข้มแข็งส่งผลให้สตรีเดิมบางนางบวชและผู้นำสตรีได้รับรางวัลมากมาย อำเภอที่สิบ อำเภออู่ทอง มีนางพัชรพันธ์มาศศรีเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรี และมีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง มีการทำงานในเชิงรุกที่มีคุณภาพ ดูได้จากกิจกรรมและโครงการต่างๆมากมาย อาทิ การประชุมสัญจรทั้ง สิบสาม ตำบลของอำเภออู่ทอง ทุกครั้งของการประชุมจะมีการใส่ผ้าไทยพื้นถิ่นของแต่ละตำบล เพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ ผ้าทอท้องถิ่น ดำรงไว้ในแผ่นดิน เป็นการประชาสัมพันธ์โครงการ สวมใส่ผ้าไทยใส่ให้สนุก มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพี่น้องสตรีในหมู่บ้านก่อนการประชุม โครงการสานฝันปันน้ำใจหนึ่งตำบลหนึ่งหลังคาเรือน ซึ่งมอบให้แก่พี่น้องสตรีที่อาศัยในพื้นที่อำเภออู่ทอง เป็นคนดีมีความลำบากที่ผ่านมาได้มอบไปแล้วถึง สิบสาม หลัง ลงพื้นที่ช่วยเหลือครอบครัวสตรีที่บ้านไฟไหม้ ติดตามสมาชิกกองทุนบทบาทสตรี โครงการเสริมสร้างสมรรถนะองค์กรสตรี กิจกรรมส่งเสริมครอบครัวแข็งแรง ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เปิดศูนย์หัตถกรรมผ้าทอ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการจัดจำหน่ายงานผ้าทอ และผลิตภัณฑ์ต่างๆของสมาชิกสตรี บริหารงานโดยคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภออู่ทอง กิจกรรมวันสตรีสากล มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่สมาชิกสตรีที่ล่วงลับ และยังมอบโรงเรือน ปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อเป็นอาหารและสร้างรายได้แก่เด็กนักเรียน เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดหนองกุติอีกด้วย คณะทำงานที่อยู่เบื้องหลังทำให้เกิดงานแปลอักษรของชาวอู่ทอง คอยวางแผนประสานงานและทำทุกสิ่งอย่าง เพื่อให้งานแปลอักษรสำเร็จ โดยใช้คนยืนเป็นตัวอักษรและสระกว่า สี่หมื่น คน ร่วมสร้างประวัติศาสตร์การแปลอักษรยาว หนึ่งพันห้าร้อย เมตร มีความยาวที่สุดในประเทศ โดยใช้คำว่า เรา รูปหัวใจ เลขเก้า ทสถิตในดวงใจตราบนิรันดร์ รูปธรรมจักรเมืองโบราณอู่ทอง เพื่อแสดงความจงรักภักดี และร่วมถวายความอาลัย แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ณ สวนพฤกษศาสตร์ภาคตะวันตก บริเวณวัดเขาถ้ำเสือ งานทวารวดีสตรีศรีอู่ทอง งานชุมนุมสตรีที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ มีพี่น้องสตรีเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก งานแห่เทียนพรรษาจังหวัดสุพรรณบุรี มีขบวนนางรำซึ่งได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากพี่น้องสตรีเข้ามาฝึกซ้อมกันอย่างจริงจัง ส่งผลให้ทั้งรถเทียนพรรษาและขบวนนางรำได้รับรางวัลอันดับที่หนึ่งของงาน งานกิจกรรมและโครงการมากมายที่คุณภัสรพันธ์มาศศรีและคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภออู่ทองดำเนินการนั้น ส่งผลให้ได้รับรางวัลมากมาย ล่าสุดได้รับโล่รางวัลสิงห์ทอง ประเภทกลุ่มองค์กรแกนหลักในการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่นระดับจังหวัด เนื่องในงานวันพัฒนาชุมชนครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ จากเรื่องราวที่นำเสนอมาเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าเครือข่ายพลังสตรีสุพรรณบุรี ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับความร่วมมือกันเป็นอย่างดี ทั้งองค์กรสตรีและหน่วยงานภาคีต่างๆ เป็นการเชื่อมประสานที่ทำให้เกิดการเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพสตรีในทุกระดับ ยังเป็นการช่วยเสริมงานให้ภาคราชการในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องประชาชนได้อย่างดียิ่ง